สวัสดีครับต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ เหลือการเลิกงานครับผม ออกมาใส่เบ็ดครับเมื่อนี้ นี่ครับ หมายเก่าหมายเดิมมาแล้วครับหมายที่ เคยมาใส่ปลาไหลดูๆแล้วครับผม เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นรวดคันแท้นาเลยครับเดี๋ยวนี้ มันนี่มาลองเหยื่อฮวกครับ ฮวกกับเบ็ดคันครับผม เบ็ดสามสิบหลังครับ มากันมา มาใส่เบ็ดน้ำกันปะเนี่ย โอ้เสียงปลาบอนครับ โอ้เรียบร้อยพี่น้อง ลาแก้แดครับ มันเลยยางผ้าน้ำ ใส่คู่นี่แหละครับผมใส่คู่นี่แล้วก็เลี้ยวไปนี่ แล้วก็ตัดให้ผลครับแล้วก็ย้อนมาหมอง สามที่หลังเหมือนพอดีครับผม เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับผม สิมานว่ามัน สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง วันนี้พามายามเบ็ดแล้วครับผม มื้อนี้จะพยายามจากหลังสุดท้ายเป็นหลังแรกครับ ว่าหลังแรกเขาอยู่คู่นั่นครับผม คู่นี่เป็นหลังสุดท้ายแถวสุดท้าย ไปลุ้นกันเลยครับผม มีแต่งงามให้เบิ้งว่าครับมื้อนี้ ขึ้นก็บ่ได้มายามครับ โอ้เสียงปลาสวบคักพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันได้กินเบ็ดให้บ่ทันละ หลังแรกก็ให้กินอยู่ครับแต่ว่า ผมบ่ถือ สองหลังไม่มีอะไร เดี๋ยวหลังไหนผิดปกติผมสิไทยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหาวเยอะครับมื้อนี้ ตัวแรกมาแล้วครับผมโอ้ยตัวปลาไป พี่น้องเอ้ยปลาหมาเฮา ตัวแรกครับ ขออนุญาตเก็บกันนะครับเด้อตัวแรก มึงครับ พี่น้อง หลังนี้คือ จมน้ำนะครับ ยังดึงมัน โอ้ปลาไหลแล้วปลาไหล หลบก้อนเบ็ดป้องมาถึงปลาไหลครับปลาไหลหน่อย สรุปคู่นี่ได้ปลาคอหน่อยตัวเดียวครับ ไปรุ่นเป้าหมายเขาด้วยครับผม นี่ครับเหลือคู่ คู่นี่กับคู่ยาวครับ หลังจากนั้นมีเกี่ยวคอหยาครับผม แต่ที่อยู่บ่อยู่บ่เห็นดินนะพี่น้อง โอ้ เป็นแนวบ่ เป็นงูครับผม อยู่กอหญ้าลูกผม เอ้ยติดเอวเลย เป็นงูป่าครับ ว่ามันปลาถือเบ็ด หลังนี้ครับ นี่ปลาถือเบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยปลาเข็ง เต็มสองมาแล้วครับผม เป็นปลาเข็งไงครับ ขออนุญาตเก็บพี่น้อง เหลือคู่เดียวนะครับคู่ยาวคู่เดียวเนี่ยนะ ไปครับ พาน้ำยามเบ็ดน้ำกัน มีแตงโกโก้ให้เบิ่งว่ามันเนี่ย โอ้ยมันจะปลาคอหน่อยแท้เถอะเนาะ ก็ว่ามันเยื่อหวกอยู่นะ ขั้นเบ็ดตั้งถือเรือเทเลอยู่ ไม้นี่ใส่เหยื่อฮวกเถื่อได้บ่ ประทับใจจักเถื่อเลยครับ ถือสองตัวตอนนะครับผม หาอยู่หากินเนาะครับเนาะ มือที่มีมือหมานมือบ่หมาน นี่ก็ได้ปลาคอหน่อยตัวหนึ่งครับปลาเข็งตัวหนึ่งครับ ถือว่าพอได้ออกมาหาเล่นท่งเล่นท่าไป เออ ล่างเบ็ดไว้ครับถ้าใส่อีกมาลุ้น รอบหน้าที่พามาใส่เหยื่อฉีกเดียนครับ หากผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับ แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ มือนี้ได้หน่อยตัวตัวหน่อยเขาบอกเอาครับ คนหน่อย ปล่อยสายจากคลองเลยนะครับ ไปขยายพันธุ์ เขียงไงเขาก็ปล่อยกัน นี่ครับแม่ไข่ไปขยายพันธุ์ บ่พอกินเขาก็ปล่อยมันไป ตัวน้อยเกินเขาก็ปล่อยมันไป อ่ะ คลิปนี้สวัสดีครับ